คลิปนี้ก็จะมาเล่นนี้ครับปลายางกัดยับครับ ใหม่แบบนี้ข้างทางครับมันก็หาตัวยากนิดนึงไม่ได้นิดนึงอะยากเลยอะ เฮ้ยกัดเลย ตะข่ายเพียบเลยเนี่ย แต่เราไม่สนนะฮะ ปลาแม่งฉลาด เนี่ยกัดแล้วฉลาด ผมเจอปลาช่อนครับเพื่อนๆมันอยู่ในช่องนั้นนะ ใต้ต้นไม้เลย นั่นไงกัดแล้วไม่กัดเลยครับ หน้าท่อมีดีเสมอ แต่ไม่ลากเลยว่ะไม่ลากอยู่ ก็โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาเล่นนี้ครับปลายางกัดยับครับคือซื้อมานานแล้วเล่นไปประมาณ2ตัวก็เหลือประมาณ8ตัวครับแล้วผมก็ใส่มาแล้ว ก็จะเล่นเป็นแนวเท็กซัสครับเดี๋ยวไปลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง กับปลายางกัดยับ วันนี้ก็จะเอาคันนี้มาเล่นครับนี่ คันชิมาโน่มาเจ็กติกครับ XT อุ้ยปลา คันนี้เคยตีกระดี้โดนครับ ยังไม่เคยแบบเล่นหนอนแล้ว กัดโดนเลยครับ คือคันมันส่งเหยื่อดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอจูนสมองหน่อยครับ <laughs> คือก่อนหน้านี้มันเป็นเล่นคันเบามาครับ คันนี้ไม่ค่อยได้ออกมาใช้เลย ยังไม่ค่อยชิน ห่างมันตีน้ำดีเลยครับ ตัวเล็กตีน้ำดีมาก เฮ้ยฟองอะไรอะ เมื่อกี้มันกัดอะนะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ข้างหน้าผมเลยเนี่ย แต่ตัวแบบ น่าจะเท่านิ้วก้อยอะ เนี่ยกัดแล้วกัดแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วเพื่อนๆไปแล้วไปแล้ว โอ้วิ่งขนาดนี้มึงยังไม่อยู่อีกเหรอนะ โอ้เพื่อนๆดูน้ำดิโคตรมืดมันจะมีปลาไหมนี่ โอ้ดำปิดเลยอะ เดี๋ยวลองดูครับ มืดเลย ฝนปรอยปริม โอ้โห แอคก็สวย มีปลาเลย กระดอนน้ำมันสังกะสีเก่า ปลาเก่ามาแล้วนะฮะ โอ้ลากออกมากัดตึ๊บเลยนี่ปลาตัวแรกแต่น้ำดำแต่ปลามันก็ยังใสนะดูดิครับ โอ้ย แบ่งๆกันกินนะ โอ้ เมื่อกี้น่าจะจับมันอ้าปาก แน่ แต่นะท่อนี้ไม่มีตัว ทั้งที่มันน่ามี เฮ้ยเพื่อนๆอะไรขยับ ผมจะไปตีตรงนั้นก็เกรงใจ เขตโรงเรียน โอ้ผมว่าแล้วอะไรมันขยับ แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้มองด้วยเพื่อนๆผมมองนกเนอะสองตัวนั้นนะ กัดไม่โดนนะเมื่อกี้ ผมเสียดายว่ะ เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง หน้าท่อทั้งนั้นเลย หน้าท่อไม่ดีเสมอ <laughs> มันกัดแล้ว ปล่อยไม่ทันด้วยเมื่อกี้ เอ้ย ปลายางนี่ครับเพื่อนๆเต็มคำของชอบปลาเล็กไซส์เท่ากันเลย น่าจะมีแต่ตัวแค่นี้แหละครับ มันจะปลดครับ คือหน้าท่อนี้มีลุ้นตลอดเลย ไป หน้าท่อมีดีเสมอ คือจังหวะแรกมันน่าจะอยู่ข้างตลิ่งครับแต่มันกัดไม่โดนทีแรก แล้วมันก็ลงไปกัดอีกทีหนึ่งมั้ง น่าจะประมาณนั้น เพราะตอนที่มันม้วนตัวครับมันยังกัดไม่โดนเลยผมเห็นแล้ว มันเป็นใหม่แบบนี้ข้างทางครับมันก็หาตัวยากนิดนึงไม่ได้นิดนึงอะยากเลยอะ เฮ้ยกัดเลย มันกัดดีจัด นี่ ใส่เท่ากันหมด โอ้โหตัวนี้เปล่าที่มันกัดอะไม่น่าจะใช่อะนี่ ดู ใส่เท่ากันเลยครับเพื่อนๆอ่ะปลดหาต่อ เอ้ยปลาหรืองูวะเอ้า จุ๋ม สะดุ้ง ลึกปะนี่ผมไม่รู้เลยครับระดับน้ำ นกมันมากินข้าวครับ ไล่นก ตะข่ายเพียบเลยเนี่ย แต่เราไม่สนนะฮะ ปลาแม่งฉลาด เนี่ยกัดแล้วฉลาด ปลาแม่งฉลาด ดูตัวดิ ยิ่งตกยิ่งเล็ก ปลดนะฮะ ตัวที่4แล้วเดี๋ยวลองตีดูไหมครับ เผื่อเราจะเจอไซส์บอส กัด กัดเพื่อนๆตัวไม่ค่อยใหญ่ <laughs> ตัวโคตรเล็ก คือตัวเล็กมันจะกัดแบบตึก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 ผมเจอปลาช่อนครับเพื่อนๆมันอยู่ในช่องนั้นนะ ใต้ต้นไม้เลย ขอเนียนๆ หายแล้วไปไวจังวะ ตรงนี้ก็ได้วะ นั่นไงกัดแล้ว เอ้าทำไมมาอยู่ฝั่งนี้ไวจังอะ มาอีกตัวครับเพื่อนๆนี่เอ้า ตัวที่5กูไปเฉย <laughs> นับแต้มครับนับแต้มคือตัวใต้ต้นไม้มันใหญ่กว่าอีก หายไปไวมาก เนี่ยจะมี กัดเลยครับ กัดดีจัด ตัวโคตรเล็ก อือหือ มึงให้กูโชว์งัดมือเดียวไม่ได้หรอวะ เนี่ยกัดยับจริงๆ ตัวมันไม่ค่อยใหญ่อ่ะเพื่อนๆ กัดยับ <laughs> ดูตัวดิ นี่ เล็กใหญ่นับหนึ่ง หน้ามันตัวขนาดนี้เลยครับอาจจะเล็กกว่านี้ด้วยโอ้โห เต็มคอเลยนะ ไปครับเดี๋ยวปลดครับหาต่อ ไม่กัดเลยครับ หน้าท่อมีดีเสมอ แต่ไม่ลากเลยว่ะ น่าดูฟอง ไม่ลากอยู่ กัดยับ <laughs> นี่แหละใส่ที่ตามหา <laughs> ว่าจะเจอ นี่ กัดกลางน้ำเลยครับตัวนี้ นี่ครับเพื่อนๆใหญ่ที่สุดที่เคยได้มา4 ขีด <laughs> หาทั่วเลยครับ โอ้คือแบบมันกัดดีมากเลยครับมันมีแต่ตัวแบบน้อยๆครับนี่สมชื่อเลยครับกัดยับ กัดยับกัดเยินเลยครับวันนี้ นี่น่าจะตัวที่7แล้วครับไปเดี๋ยวหาต่อ โคตรมัน แต่ตัวนี้ขอปล่อยครับ ไปครับ จม อุ้ยกัดอีกแล้วไง กัดอีกแล้วครับ นั่นมัน ชอบกัด ตรงไม้ซะด้วย ดูไหม นิ่งเลยอะโคตรนิ่ง เอานุชไม่ลากเลยอะนุช อุ้ยกัดไม่โดน กัดโดนเนี่ยไม่อยู่ น่าจะตัวเล็กแน่เลยตัวเนี้ย น่าเจอบอสมากเลย กัดเลย ดูตัวดิ อื้อหือ เห็นแล้วท้อ ไปครับ ไปโตไหม นี่ โอ้โหคือมันดึงไปเลยอะนึกว่ามันหลุด มันก็ไม่หลุด กัดเหรอ กัดครับ <laughs> นี่ โอ้โหดูตัวดิแต่ละตัว อุ้ย นี่ โอ้โห ให้ตายเถอะโรบิน คือช่วงนี้น้ำมันลงครับขอบตลิ่งมันก็เลยตื้น นี่ เดี๋ยวปล่อยมันครับตัวที่9แล้วอีกตัวหนึ่งพอ เลิก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องขอตัวพอแล้วครับวันนี้กัดยับจริงๆครับนี่ ผมชื่อจริงๆกัดยับกัดเยินเลยครับวันนี้โอ้โหวันนี้ก็ได้ประมาณ9ตัวครับ แต่เมื่อกี้ก็ล้อมาตีแถวบ้านเนี่ยน่าจะหาตัวที่10ครับ ก็ไม่เจอเลยครับแถวบ้านคือไม่ค่อยมีปลาเลยก็วันนี้ก็เอาคันนี้มาเจิมเดินหนอนเลยครับ ตอนแรกก็เจิมไปด้วยก็ดีแล้วแต่ลองมาเดินหนอนดูแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ครับมันก็ไม่ได้แข็งครับ เซนก็ดีมากเลยครับนั่นแหละโอ้วันนี้คือ happy ครับ ก็ อากาศดีด้วย อากาศดีแล้วปลากัดดี <laughs> ก็รวมๆก็ยังไม่ถึง2โลเลยครับปลา <laughs> โอ้ตัวเล็กตัวน้อยคือน้ำมันลงครับน้ำมันลงแล้วปลาตัวเล็กมันก็อยู่แต่ข้างตลิ่งผมก็ตีแต่ข้างตลิ่ง นั่นแหละก็ได้แต่ตัวเล็กโอเค นั่นแหละครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วพอแล้วนั่นแหละแล้วคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม